สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการลงสีไม้ basic ในคลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการเลือกสี เทคนิคการลงสี รวมถึงการ blend สีไม้กัน และในคลิปนี้เราจะสาธิตเป็นวิธีการลงสีผิวแล้วกันนะ สีผิวเนี่ยจะประกอบไปด้วย หก สีหลักนั่นก็คือ สี flesh สีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง แล้วก็สีน้ำตาล และนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีสีอีก สาม สีนั่นก็คือ สีม่วง สีฟ้า สีเขียว ซึ่งมันคือสีของเส้นเลือด ถ้าทุกคนลองพลิกดูที่ข้อมือของตัวเองนะ ทุกคนจะเห็นว่าที่ข้อมือเนี่ยมันจะมีเส้นเขียวๆฟ้าๆม่วงๆอยู่ ซึ่งในการระบายสีก็เหมือนกัน เราจะแทรกสีพวกนั้นเนี่ยลงไปในผิวด้วย เพื่อที่จะทำให้งานของเราเนี่ยดูมีความเป็นสมจริงมากขึ้น ดูเป็น realistic มากขึ้นนั่นเอง เทคนิคในการลงสีไม้ระบายสีไม้เนี่ยมีเยอะมาก แต่เราจะเลือกมาแค่สี่วิธีก็แล้วกัน ที่ทุกคนน่าจะได้ใช้บ่อยที่สุดก็แล้วกันนะ เทคนิคแรกนั่นก็คือการ dot หรือว่าคือการจุด เทคนิคที่สองนั่นก็คือการลงสีแบบ cross ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆเหมือนตะข่ายอะถ้าเราซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่เห็นด้านล่างของตะข่ายเลย วิธีที่สามนั่นก็คือวิธีการลงแบบ stroke การลงสีแบบนี้เป็นวิธีพื้นฐานของสีไม้เลย นั่นก็คือการถู วิธีต่อไปในการลงสีไม้ก็คือ วิธีการลงสีแบบ flick วิธีนี้จะเหมาะแก่การลงสีเส้นผม ขนตา หรือพวกขนสัตว์ประมาณนั้น สิ่งที่ยากที่สุดของสีไม้ก็คือการ blend สี เราไม่สามารถที่จะเลือกสีมาระบาย แล้วสีมัน blend เข้าหากันเหมือนสีน้ำได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาวิธีเทคนิค หรือหาอุปกรณ์เนี่ยมาช่วยในการ blend สี อุปกรณ์ที่ช่วยในการ blend สีไม้เนี่ยมีหลายอย่างมากนะ แต่เราจะเลือกแค่ ห้า อุปกรณ์ที่เราใช้ก็แล้วกันนะ สิ่งแรกก็คือทิชชู่กับ cotton bud เราว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายที่สุดแล้วแหละ อย่างต่อไปก็คือดินสอ blender ต่อไปคือสีขาว ถ้าใครยังไม่รู้นะว่าสีขาวใช้ทำอะไร สีขาวเอาไว้ใช้ blender สีได้นะ ไม่ใช่เอาสีขาวไประบายในช่วงที่มันว่างอยู่นะ อันนั้นคือความเข้าใจผิดนะ อย่างสุดท้ายก็คือนำสี base ของวัตถุนั้นๆมาระบายสวนกันเพื่อเป็นการ blend สีกัน ต่อมาเราจะเอาเทคนิคที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมาใช้จริงๆในการลงสีกัน วันนี้เราวาดภาพเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกแนวกึ่งสมจริง เขาจะเรียกภาพแนวนี้ว่าภาพแนว semi realistic หรือก็คือกึ่งอนิเมะกึ่งสมจริงนั่นเอง ส่วนตัวเป็นคนวาดภาพแนว realistic ไม่ได้เก่งมาก เลยจะขอสาธิตเป็นการลงสีภาพแนว semi realistic แทนกันแล้วกันนะ สิ่งที่ยากในภาพนี้ก็คือการวาดดวงตา เราเป็นคนวาดดวงตาแนวนี้ไม่ค่อยเก่งอะ่ะ ต้องต้องขอโทษด้วยถ้าวาดดวงตาในภาพนี้กาก สิ่งแรกก่อนที่เราจะระบายสีไม้ของเราทุกภาพก็คือ เราจะทำการลบเส้นร่างออกก่อน ก็คือการนำยางลบมาลบเส้นร่างออกให้เหลือเห็นแค่ลางๆก็พอ ส่วนอื่นๆจะใช้เป็นยางลบซับคาร์บอนก็ได้นะ ไอ้ยางลบที่มันเหนียวๆอะ step ต่อมาก็คือการใช้สีไม้ในการตัดเส้น ก็คือการใช้สีหลักสี base ของวัตถุนั้นเนี่ยมาตัดเส้นตัดเส้นขอบแทนปากกาหมึกดำ ส่วนตัวเราว่ามันคุมง่ายกว่าปากกาหมึกดำ แล้วอย่างหนึ่งมันลบได้ด้วย อีก step หนึ่งก็คือการนำสี base หรือสีหลักของวัตถุนั้นๆเนี่ยมาระบายลงเงาคร่าวๆก่อน ก็คือการนำสีหลักของวัตถุนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสีอะไรเนี่ยมาลงเงาคร่าวๆไว้ก่อน ในวันนี้เราสาธิตเป็นการลงสีผิว ก็จะใช้สีหลักของสีผิวก็คือสี fresh มันลงเงาคร่าวๆไว้ก่อน ไม่จำกัดว่าจะเป็นสีผิวนะ อาจจะเป็นพวกเสื้อกางเกง หรือแม้แต่วัตถุอะไรต่างๆก็ได้ ลงเงาคร่าวๆไว้ก่อน ส่วนแสงเว้นขาวเอาไว้ ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราลงสีจริงๆไว้เนี่ย เราจะได้รู้ว่าส่วนไหนคือส่วนที่เข้มที่สุดของภาพ ส่วนไหนคือส่วนที่อ่อนที่สุดของภาพ เราจะได้จัดลำดับแสงเงาได้ถูกต้อง ทุกคนยังจำเรื่องสีฟ้า สีเขียว สีม่วงได้ไหม เวลาเราระบายสีเนี่ย พยายามเอาสีพวกนี้แทรกๆเข้าไปด้วย ตรงบริเวณคอ บริเวณไหปลาร้า หรือบริเวณแก้ม หรือไม่ก็ตรงจุดที่เราอยากให้มีเงาเข้มขึ้นก็สามารถแทรกสีพวกนั้นได้เหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วสำหรับงานชิ้นนี้แล้วก็วิธีการระบายสีไม้เบื้องต้นนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมกันมาถึงขนาดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่งานหน้า คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบาย